สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับอ่ะได้เวลานะครับเรื่องเก่าๆอีกแล้วเพื่อน <laughs> ไว้งามไส้น้ำตากูจะร่วงครับไอ้รอดตาปอน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไอแอดมึนไปเจอโพสต์หนึ่งครับเพื่อนๆเอ่อเขาวิพากษ์วิจารณ์ยูเนสโกนะครับกรณีที่เอ่อเขายื่นนะครับจดทะเบียนเกี่ยวกับขนมจีนนะครับอันนี้เป็นภาษาไทยนะครับแต่ภาษาเขมรจำไม่ได้นะครับว่าอะไรบันเจาะบันเจออะไรไม่รู้ <laughs> ใครรู้นะครับแหมรบกวนคอมเมนต์นะครับบอกไอ้เป๋อไอ้ป่องแล้วก็กวนมืนหน่อยนะครับเพราะไอ้แอดมืนเนี่ยไม่ค่อยมีเวลานะครับเอ่อไม่ค่อยได้ไปสอดส่องเอ่อเรื่องของไอ้ชาวกาวเท่าไหร่ <laughs> ไอ้งามไส้ ส่วนใหญ่นะครับเอ่อที่รู้เป็นพื้นฐานทุนเดิมเพราะกวนมึนเอามาบอกก็คือเอ่งบ้าหน้าร้อนนะครับแล้วก็ข้าวต้มเกลือผลพดนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ ประสาทกูจะเสียนะครับแหมเนี่ยถ้าไม่ได้กวนมึนมาบอกไอ้แอดมึนแล้วก็ไอ้เป๋อไอ้ปองนะไอ้แอดมึนนะไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยนะครับ <laughs> แหมพอดีไปเห็นโพสต์เขาตัดพ้อว่ายูเนสโกเนี่ยทำไมปัดตกอย่างนั้นอย่างนี้ขนมจีนเขมรเนี่ยนะครับแหม เป็นต้นตำรับของเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกูก็งงมึงเพ้อละเมออะไรวะ <laughs> โหหนักเลยกูข่าวนี้อ่าไม่เป็นไรนะครับช่างหัวมันนะครับแต่จะขอเอ่อนำเสนอข้อมูลนะครับว่ากรณีที่ไอ้ชาวกาวมันมีขนมจีนทานได้นะครับแล้วมันจะไปแต่งชื่อใหม่บ้าบออะไรก็ช่างหัวมันเถอะส่วนหนึ่งนะครับมันได้รับขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมนะครับและวิธีการทำเนี่ยมาจากบ้านเราเมืองเราเพราะไอ้พวกนี้มันเข้ามาเป็นแรงงานนะครับในสมัยที่มันแก้ผ้าวิ่งข้ามมาบ้านเราก็เพื่อน <laughs> ก็เลยได้รับอนุญาตนะครับในการอยู่พำนักอาศัยทำมาหากินได้นะครับในช่วงที่มีผู้ตกหล่นนะครับไม่สามารถหาประเทศที่สามรองรับหรือไม่ได้อพยพกลับไปนะครับเพราะว่ายังหวาดกลัวความไม่สงบในดินแดนของชาวกาวอยู่นะครับดังนั้นเมื่อมันรู้วิธีการต่างๆพอดินแดนมันสงบนะครับเริ่มมีการพัฒนามาสักหน่อยมันก็เอากรรมวิธีเหล่านี้นะครับไปทำที่บ้านมันเมืองมันนะครับเพื่อนๆไอชาวกาวรุ่นใหม่เกิดมาไม่รู้มาเห็นว่ามีกินก็นึกว่าเป็นของตัวเองนะครับสุดท้ายพอเรียนจบก็ข้ามฝั่งนะครับมาเป็นแรงงานทาสเหมือนเดิมนั่นแหละครับ <laughs> โอ้โห แล้วก็มากล่าวอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นตำรับเฉยเลยนะครับโอ้ตายแล้วประสาทกูจะเสียนะครับเช่นเคยครับเพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับสายจิกกัดนะครับแอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดส่วนเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลเลย <laughs> โอ้น้ำตากูจะไหลความคิดเห็นที่หนึ่งยูเนสโกรังแกเขมรหรือไม่ <laughs> ไม่มีใครเขาให้คุณค่ากับพวกมึงขนาดนี้หรอกไอ้เหม็นมึงอย่าไปให้ความสำคัญตัวเองขนาดนั้น และที่ยูเนสโกเนี่ยเขาปัดตกไปเพราะอะไรครับหลักฐานทางวัฒนธรรมมันไม่แน่นเพียงพอมันไม่มากเพียงพอนะครับมันไม่สามารถย้อนไปได้สักหนึ่งร้อยหรือสองร้อยปีนะครับ โอ้โหอยู่ๆก็โผล่เอ้งเต้งมาเลยแบบนี้แหมเขามองดูแล้วเฮ้ยไอ้นี่ดมกาวส่งเอกสารหรือเปล่าวะก็เลยไม่กล้าอนุมัตินะครับ โอ้โหต้องบอกก่อนว่า ฝรั่งมังค่าเขาฉลาดนะครับเขารู้นะครับเอ๊ะไอ้นี่คนเอ่อทำงานจริงนะครับมีทฤษฎีนะครับรองรับนะครับมีหลักฐานมีข้อมูลแน่นเอออันนี้เขาน่าจะอนุญาตนะครับให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางภูมิปัญญาหรืออะไรที่จับต้องไม่ได้ก็ได้นะครับแต่ส่วนเอออยู่ๆโผล่มาเอ้งเต้งแล้วก็อ้างเนี่ยว่ามีมาพันปีอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีหลักฐานอะไรเลยอันนี้เขาคิดว่าเออมึงน่าจะทานเองบ้านหน้าร้อนแล้วก็ดมกาวนะ <laughs> กูคิดอย่างนี้แหละ ใครคิดยังไงก็ช่างหัวมันโอ้ตายแล้วประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาป้อนเห็นที่สองส่วนตัวฉันคิดว่าอาหารของกัมพูชามีรสชาติอร่อยที่สุดในโลก
ความคิด
<laughs> โอ้โหตายแล้ว ก็มึงมันลิ้นทาสไงมึงทานอาหารมึงก็ว่าอร่อยลองให้ฝรั่งมังค่าเขามาทานเขาก็ฝันผวาเขาเฮ้ยไอ้นี่มันขนมจีนน้ำยาเอ๋งบ้าหรือเปล่าวะ <laughs> เขาก็ไม่กล้ากินโอ้ตายแล้วขนาดไอ้แอดมึนแล้วก็ไอ้เป๋อไอ้ป่องคนไทยแท้ๆฝรั่งมังค่ามาชื่นชมว่าอาหารอร่อยเราก็ยังประมาทเลยนะครับคิดในใจเอ๊ะอร่อยจริงหรือเปล่าหรือเขาอาจจะชื่นชมเพราะว่าเขาเป็นคนขี้เกรงอกเกรงใจนะครับแหมตายแล้วยังไม่กล้าประกาศเลยว่าอาหารของเราเนี่ยอร่อยระดับโลกนะครับ <laughs> โอ้โหตายแล้ว มึงจะดมกาวมาทุกคอมเมนต์ไม่ได้นะไอ้เหม็นโอ้หนักเลยกูข่าวนี้ของทุกอย่างนะครับจะดีหรือไม่ดีมันมีคุณค่าในตัวของมันเองนะครับเพื่อนๆส่วนนะครับถ้าหากว่ามันดีเลิศเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งอวยตัวเองหรอกนะครับเนี่ยเราก็ฟังคอมเมนต์หรือความคิดเห็นจากนักท่องเที่ยวได้นะครับเพื่อนๆอย่างอาหารไทยเนี่ยเราก็เห็นอยู่นะครับว่าแหมตายแล้วเพราะเขาสำรวจกันระดับโลกเนี่ยแหมมีติดอันดับกับเขาด้วยนะครับส่วนอาหารไอ้ชาวกาวนั่นแหละครับ <laughs> โอ้ตายแล้ว ไม่ติดแม้แต่อันดับเดียวนะครับอ้อน้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาป้อนเห็นที่สามเขมรควรตั้งองค์กรยูเนสโกขึ้นมาเองจะได้ไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติ
ความคิด
<laughs> โอ้หนักเลยกูข่าวนี้โอ้ประสาทกูจะเสียมึงก็ช่างคิดได้เนี่ย <laughs> โอ้ กูบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าทานเองบ้าแล้วก็ดมกาวมาคอมเมนต์โอ้โหเอากูรั่วไปเลยมึงจะก๊อปปี้ทุกอย่างไม่ได้นะไอเหม็นถ้ามึงไม่อายชาวเสียมชาวสยามชาวไทยมึงก็ช่วยอายฝรั่งมังค่าบ้างก็ได้นะครับ <laughs> โอ้ไองามไส้เดี๋ยวฝรั่งแม่งตกอกตกใจโอ้ตายแล้วอยู่มาเนี่ยจนแก่จนเฒ่าเพิ่งจะรู้ว่ามีบางประเทศในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยดมกาวกันทั้งประเทศหนักเลยกูข่าวเนี่ย <laughs> โอ้น้ำตากูจะไหลไอ้รอดตาปอนที่สี่รัฐบาลกัมพูชาควรทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ยูเนสโกรับรองอาหารของกัมพูชา
ความคิดเห็น
<laughs> เออแหม กูเห็นด้วยนี่มึงทำเอ่อขนมจีนนะแล้วก็น้ำยาเอ๋งบ้าเนี่ยนะครับ <laughs> กูแนะนำเลย กูว่ายูเนสโกแม่งตกใจเอออนุมัติให้แม่งไปน่าจะมีประเทศเดียวในโลกแล้ว <laughs> โหหนักเลยกูแล้วก็ขอเพิ่มเติมเนี่ยแหมอีกนิดนึงก็คือเออข้าวต้มเกลือพรพจน์ก็ได้นะครับ <laughs> โอ้ แล้วก็ช่วยเออแนะนำวิธีการทานให้กับฝรั่งมังค่าด้วยว่าก่อนจะทานเนี่ยขนมจีนเอ๋งบ้าเนี่ยนะครับหรือข้าวต้มเกลือพรพจน์เนี่ยให้ดมกาวหมดอายุหรือดมเป็นเปียกเน่าก่อนเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเอามันจะได้มึนๆงงๆนะครับทานแบบไม่หวาดไม่กลัวจะได้กล้ารับประทานนะครับเพราะถ้าหากไม่ดมกาวบูดเป็นเปียกเน่านะครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ตายแล้ว หิวให้ตายก็ไม่มีใครกล้าแหลกหรอกนะครับ <laughs> โอ้น้ำตากูจะไหลไอ้รอดตาป้อนก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ อี พี นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงโอ้กูขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> โอ้ตายแล้วหนักเลยกูข่าวนี้
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง